สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาต สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่สัญญาด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
อยากจะสอบถามพี่สัญญาค่ะ ซื้อรถกับทางพี่โบทรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกดีครับ ได้รถถูกใจ <laughs>
คันนี้ตัวรถดูแล้วเรียบร้อยดีใช่ไหมคะ
เรียบร้อยดีครับ
อ๋อแล้วก็การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ คุณโบ๊ทน่ารักต้อนรับดีให้ข้อมูลครบถ้วนครับ
อ๋อเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะ จากลูกค้าที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่สัญญาด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ฟอร์ดพระรามห้าทุกคนคือครอบครัว เย้ ขอบคุณมากนะครับ <laughs>
อ่ามา
โอเคครับ เดี๋ยวไว้ในรถให้ก็ได้ครับอันนี้จะเอา
อ่าได้ครับกลับมาเดี๋ยวผมขอไว้
ได้ครับ ติดปัญหาอะไรไหม